ขบวน ห้าสามสอง กำลังจะผ่านบ้านแฮด สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะ ก็ไม่ได้ตั้งใจมาถ่าย ห้าสามสอง นะครับ <laughs> ตั้งใจมาถ่าย ห้าหกศูนย์ ของเมื่อวานนะ <laughs> ช้า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่านาทีนะ โอ้วันนี้ ห้าสามสอง ได้ ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งหนึ่งสาม นะฮะ ทำขบวนกลับบางละมุงนะครับวันนี้
กลับมาเอาบัดนี้ ตัวตัวเร่งไปได้มือ
<laughs>
ต้องงานกูกูกับกูกับเองของของการที่ว่าการหรอกครับกู
มาแล้วครับ ขบวน ห้าหกศูนย์ ของเมื่อวานนะฮะ ก็ล่าช้าอยู่ราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นาทีนะฮะ ก็เห็นว่าได้ ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์แปด มานะ บางทีก็อาจไม่ใช่รถจักรตายก็ได้นะ บางทีก็อาจจะเป็น เอ่อ เอ่อ เครนนะฮะ เครนยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้น รถไฟนะฮะ อาจจะพังก็ได้นะฮะ อีกอีกขบวนหนึ่งก็ ยังไม่ถึงน้ำพองเลยนะ แต่ไม่ได้ถ่ายนะ อีกห้าอีกขบวนหนึ่งนะห้าหกศูนย์นะ อ่า ขบวนนี้ก็ปลายทางแก่งคอยนะครับ ห้าหกศูนย์ขบวนนี้วิ่งแค่แก่งคอยนะ แต่อีกขบวนหนึ่งที่ตามหลังมาก็แหลมฉบังนะ ที่มาที่มาเมื่อเช้านะ อันนั้นก็ได้ ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์หกนะ <laughs> แต่น่าจะไม่ได้อยู่ไทยนะ เพราะว่าขี้เกียจรอ <laughs> ก็มีห้าหนึ่งเจ็ดออกบ้านหันมานะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ